โอ้จะเล่นคาสิโน
เอาละ
พ่ออยู่ไหนอะผบ อ๋อผบติดต่อซื้อรถอยู่
มันมีคู่ปรับด้วยไง
ใครอะกูปรับ
ก็เขามึงทวิตมาว่าขอดูรถหน่อย
อ๋อ ว่าไม่ได้แน่เลยราคา500,000
รถตำรวจเอาไปใส่เกาะร้อยนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็วิ่งเท่าเดิมอ่ะ
ไม่ใช่ครับหมายถึงราคา
อ๋อก็เอาเต็มนะถ้าแต่งภายในหมดรวมหมดก็ไม่เกิน20,000หรอก
อ๋อ
แต่มาแต่งผมโดนมา30,000ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
เฮ้ยไป บอกตำรวจด้วยนะตำรวจใหม่อะแต่งไอ้นี่นะช่างนะ
ครับผม
คุณไปแต่งในที่แต่งรถอ่ะเป็นแสนเลยนะ
<laughs>
ผมลองไปแล้วนะ เพิ่งมารู้ว่าแต่งกับช่างได้
อ๋อ เข้าเวรออกเวรนี่เราเช็คชื่อตรงไหนครับ
มันเข้าเวรออกเวรมันไม่มีอะครับก็พยายามออนบ่อยๆอะครับ
อ๋อครับผม
เพราะผบเขาคอยดูตลอดเวลา ไม่ก็แอดมินนะครับ
ครับผม <laughs> มาแต่ง มาแต่งใครโดนประชาชนชน
ตามมา32 สีชมพูด้วยตามมา32สีชมพู
สอนอนะครับตำรวจ
ตามไปตามไป
ตามไปตามไปตามไป อา32 สีชมพูตามไป
ได้ยินได้
โหจับอีกคนนึงให้ผมหน่อย เอาปืน พกยิงล้อก่อนนะครับ โหลตำรวจใหม่ลงไปจับเลย เดี๋ยวอีกคนนึงมาสอนอผมเลยเด้
มันมีหน้าเสืออีกตัวไม่ใช่เหรอ
คุณ
ดิดเปล่าดิดหนีเปล่า
ทำไมเขาหลุดอะครับผมลากอะนะ
รถหลุดไอชิบหายเอ้ย ไอมาแซงหลุดมาแซงหลุด
ใครเอาไปอ่ะ
ไอ้น้องโพกนั่นกับน้องโพก
เนี่ยผมลากเขาไม่ได้พอขึ้นรถแล้วมันหลุด
เออต้องปลดกุญแจมือก่อนปลดได้
ไม่มีดูละ ไม่มี
อ๋อกดแดกแล้วก็กดปลดกุญแจมืออะ
พีห้าดิสเหรอ
ดิดแล้ว ยัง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 อ้าว
แบงค์ตามอยู่เหรอ
มันหายไปแล้วอ่ะ หาไม่เจออ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่
ขึ้นมาตำรวจ
รถมาแต่งหลุดครับ
มาหามาแต่งที่ไม่ใช่สคอตอ่ะ
ไปไหนแล้ววะเนี่ยตำรวจบอกทางหน่อย
รถสีน้ำเงินครับ GTR อย่าดำนะครับถ้าดำผมยิงยางนะครับผม อ้อผบดีกว่า
อืม
ว่าผบแล้ว
มันใส่กุญแจมือแล้วลากแล้วพอเอาขึ้นรถมันไม่ติดอะครับ ล่วงรถไปเลย
ก็คือกดลากใช่ไหมแล้วเราก็กดถอดกุญแจมือเขาครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็จะติดกับเราอยู่แล้วก็ขึ้นรถได้ครับ ไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือกดลากไปข้างๆรถอะครับแล้วก็
ไอ้นี่แม่งแสบ
กดลากออก
ไอ้เหี้ยโคตรแสบเลย
อีกคนนึงอยู่ไหน อีกคนนึงอยู่ไหน
แล้วก็นำตัวเขาเข้ารถอะครับ
อีกคนนึงแม่งดิดไปแล้วมั้ง
ไอ้นี่มันแสบ
เอายังไงจะเอายังไง ฮะ เข้าคุก มันไม่พอหรอกช่างว่าไหม
อืม
อ้าวตายห่าเป็นไรเนี่ย
<laughs>
<laughs>
โอ้โห แค่นี้ถึงกับต้องฆ่าตัวตายเลยเหรอ ฮะคุณมิตรว่าไง
ตำรวจลงรถหน่อยมา
ซ่อมให้เขาหน่อย มาแตงโดนขโมยกูอึ้งเลยเหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเล่นเหลี่ยมกับกูเด้
โอ้ย มันขโมยมาแตงด้วย ยอมเลยอะ
โอ้ได้รถมาขับเล่นอีกคันหนึ่งแล้ว
ตั้งฝั่งขับมาสอนอด้วยโอเคป่ะ
470,000 โอ้โหโคตรแพง
ช่างเลขอะไรวะ
ลอง ตำรวจขับกลับมา
ตอนไอตำรวจรถเยอะซะด้วย
เดี๋ยวผมพาวให้ก็ได้พาวตำรวจพาวได้ปะ
ฮัลโหลตำรวจพัด คุณพารถให้หน่อย
ให้R324นะไป
ใช่
ฮัลโหลฮัลโหล
เท่าไหร่ว่ามาเลย
รถยังใหม่อยู่เลยน่ะ
ฮัลโหล
ใหม่อะไรเลยโอ้โห
มันเห็นใหม่อะ
ดิสไอสัตว์นี่เดสแล้ว
จริงดิ
ดีด
ดิดอีกแล
ชื่อไว้อยู่ capture ไว้อยู่
้ วดิดอีกแล้ว
ยินอีกแล้ว
เขาตะกี้โดนจับเรื่องอะไรครับ
ไม่ใช่สาร
โดนพีเจ
ตอนพีจีนี่ไงเคิร์น
อ๋อ พีจีผมจำคนได้อยู่นะ
ผมแคปรูปไว้อยู่ เดี๋ยวช่างเดี๋ยวอันนี้ให้บ้าง
ใครก็ได้ส่งผมหน่อย
ที่ไหน
ที่กะลาดกะลาด
คนไหนพูดเนี่ย
ผมนี่ไงผม
มา
จ่ายหยองจ่ายหยอง <laughs> จ่ายหยองด้วยนะ
โอ้จอดซะแน่นหนากันเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย กะลาดกะลาด
ไปกาลาดบ่อนนะ
มา
เกือบโดนแทงตายตะเกีย
ใช่เหรอใครจะแทงอ่ะ
ที่ขายรถมือสองอ่ะ
ทำไมอ่ะใครจะแทงอ่ะ
มันนวเนียกัน
ใครเจอ GDI สีออกครีมครีมแล้วก็มีแถบขาวตรงกลาง ไล่จับเลยนะยิงยางได้เลย
โอเคครับ
คุณล็อกรถมาแล้วมาแล้ว
ปืนจริงผมไม่มีนะเอาจากไหนกันครับเนี่ย
มีครับมีให้เบิกอยู่นะ
อ๋อ เดี๋ยวผมลองไปเบิกเดี๋ยวผมมีแต่ taser กับลูกซองเนี่ย
มันเป็นปืนพก ปืนพกมันเป็นไอเนี่ยมันเป็นตัวพีอ่ะ
อ๋อครับผม เดี๋ยวไปเบิกกันนะ
เวลายิงมันไม่มีเป้านะ
ต้องกะเอาเองใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ เอาอ่ะผมบอกวิธีให้เอาอ่ะ คุณถือปืนช็อตไว้อันนึงอ่ะ
แล้วก็เอา
แล้วเล็งเล็งเป้าไว้
ปากกามาจิ้มไว้ใช่ไหมครับ
เฮ้ยผมเอายามาแต้มไว้หน้าจอไว้
อา32มันชื่อว่าอะไรอะชื่อรถอะ
เจสเตอร์คลาสสิก
เจสเตอร์คลาสสิกนะ
แบงค์อยู่ไหนอะ โอ้อยู่ร้านรถมือสองหมด อ้าวเขาไปไหนอะ
ผมขึ้นมาก็ไม่เห็นนะ ลงไปยัง
วางอยู่วางอยู่วาง
ยิงไหมเนี่ยยิงไหมเนี่ยฮัลโหลโหตำรวจยิงไหมเนี่ย
ออกหลังไปแล้วครับออกหลังไปแล้ว ขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้วเลี้ยวขวาแล้วครับ ข้างหน้าดักเลย <laughs> รถคว่ำ
ยังอยู่ปะ
อยู่
โอ้ยโอ้ย
ไปอู่ช่างครับไปอู่ช่างแล้วใครอยู่อู่ช่างอ่ะ TDR TDR ไปแล้ว
GTR สีเหลืองนี่ด้วยป่ะครับ
หมอ จะมาถามหาหมอคอลีนอย่างนี้ก็ไม่ใช่ปะ
โหลครับลงจากรถเลยครับผม
ปฏิบัติการหมีแพนด้า ผมเพิ่งตื่นอ่ะ ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ไล่จับรถอยู่
แตกสี่ล้อแล้วแตกล้อแล้วแตกสี่ล้อแล้วยิงเซเซอร์
ไม่ลงผมยิงนะครับ
ระวังคันสีส้มนะครับ
ทำไมปืนยิงไม่ออกวะ
เข้ามาหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลยิงไม่ได้
ก่อนหน้านี้มีคนเป็นอะไรอีกป่ะครับ
กูไม่กล้าเบียดเลยว่ะรถกูใหญ่
โหถ้าไม่มีเกาะนี่รถไปไวมาก
เฮ้ยผมเกาะเวลหนึ่งเอง
มันจะเข้าเลเวล
วิสามันเลย
โล
ตามเข้าไปยิงนะ ถ้าอยู่ในเลเบลแล้วอะ
ไม่วิสามันมาเลย
ไม่ ใช้กฎเดิมได้แล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ แต่ถ้ามันขับรถเข้าเรเวลอะต้องยิงแล้วอะ
ก็ถ้าให้มันอยู่ในวงแดงก่อนแล้วกัน ก่อนจะยิงอะ
ใช่ใช่
ถ้าตามเข้าไปได้เลย แต่ว่าไม่ต้องลงจากรถอะ ยิงในรถเข้าไปเลย
รถความรถความรถความ หล่นคนหล่นคนนึง
ไปไปไปไอรถที่ใกล้พังอะไปสอนอเลยอะ
พวกนี้ ครับผม
มีปูนซีเมนต์ถุงนึง
พวกนี้พีจีนี่ผมจำหน้าได้
อ่าอ่า มันเราตอนนี้เราไม่มีหลักฐานไง ไอคันที่ยิงยางแตกอะมันเก็บปูนนะมันเก็บหลายรอบแล้ว
ใช่ ไอ้คาน
แล้วแม่งมีของผิดกฎหมายด้วยมั้ง
น่าจะมีเยอะอะไม่นั้นเขาไม่น่า
ยางแตกสี่ล้อคนอื่นเขายอมแล้วไอ้นี่แม่งไม่ยอม
เบียดให้พังเลยครับ อย่างนั้น
เบียดได้เบียดได้
อนุญาตให้เลย
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เบียดให้พังไปเลย อย่างนั้นเรียก
เอาสมมติว่าเรามาหน้าเขาแล้วเราเบรกไม่อยู่นี่เราทำไง
มาหน้าเขาแล้วเบรกไม่อยู่มันหมายความว่าไงอะ
คือเรามาจากอีกทางนึงอะครับสวนมาอย่างเงี้ย
อ๋อแบบว่าประสานงากันอะเหรอ
ใช่
ดักเลยดักเลยดักเลย
เราผิดไหมอะ
ก็ต่างคนต่างมากันอะมันไม่รู้กันอยู่แล้วอะ
ก็เอางี้พยายามขับรถอยู่ในเลนเรา
นะครับไม่งั้นผมยิงนะ
ครับผม
ถ้ามันสวนเลนมาก็น่ะมันสวนเลนเอง ไม่ก็ลองดูอ่ะตำรวจโจ๊ก
โอ้ขอกำลังเสริมหน่อย มีคนป่วนด้วยได้แล้ว
ถ้ายิงแตกสี่ล้อเพราะตอนนี้ยังไม่มั่นใจกับมาตรการไอ้ที่ยิงแตกสี่ล้อแล้วจับตายเลยอะ อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะให้จับเป็นหรือจับตายอยู่ไง ก็ถ้าชัวร์ๆก็เบียดให้พังก่อนก็ได้ถ้ายิงแตกครบสี่ล้อแล้วนะ
ครับผม
ไม่งั้นก็ต้องทำปืนลั่นใช่ไหมโจ๊ก
ยิงขู่เข้าไปอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
กลัวว่าเวลาบัมป์แล้วมันเสียเลือดแล้วมันตายพอดีอะดิ ตายแล้วมันก็ต้องยกคดีไง
เนี่ยแม่งพีจีฮัลโหลมาหน่อย
กำลังไปกำลังไป
มามา
จบแล
คัน้สีส้มใช่ไหมครับ
ว สีส้มกับไออาเวทาดอร์มั้ง หรือเซนโตโน่
อ๋อไอ้เสื้อแดงตะกี้
ไอ เจสเตอร์คลาสสิกหรือซูเปอร์สีส้ม พีจีกูเฉยเลย เร็ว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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงล้อยิงล้อแล้วจับตายยิงล้อกลับใจเลย ผบกูไปไหนวะเนี่ย
แตกสองล้อแล้ว
เอาคุณโจ๊กมาแล้วเหรอ
อือฮึ
คิดถึงตั้งนาน มีคนถามหาด้วย
ใครอะ
เพราะว่าตำรวจที่ชอบ ให้ ผู้ต้องหาล็อกเพลง
ร้องเพลงอะ <chuckles> หาเรื่องลดโทษแล้วพวกเนี้ย ผมปืนหายหมดตัวเลยอะ
ตายเหรอ
ไม่รู้ทำไม ไม่ไม่ไม่แต่ของยังอยู่ปกติ เงินพวกอะไรแต่ปืนหายหมดเลย ต้องเบิกมา
แตกสี่ เอาปืนช็อตยิงเลยได้ปืนช็อตมีเป้าอยู่อะ ประตูข้างมันกระจกแตกแล้วอะ
ผมกด
ไม่ต้องไม่ต้องรถมันใกล้พังแล้ว
แล้วคนอีกคนนึงอยู่ไหมอะ ที่ว่าอยู่กับผมตอนแรกอะ ชื่ออะไรนะ
ไอ ตัวเคอะเคอำนาจคอควายอะไรเนี่ยแหละจำชื่อไม่ได้ นึกอยู่ เห็นวันนี้เข้ามาอยู่นะเห็นเข้ามาช่วง เย็นๆเนาะ
อ๋อไอคุณคิวอะเหรอ
เออคิว
ไอคุณคิวเนี่ยผมไม่เห็นเลย หรือน่าจะออก
ได้ไหมครับ
เห็นเข้ามาวันเย็นๆเที่ยง
ผมยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
ชนน่ะส่งแอดแม่งเลยพวกเนี้ย
เอาเจลตามเวลาถ้าชนตายเปล่า
ใช่ตายเลยชนตายเลย
ถ้าตายเลยก็เอาจับมาแล้วมาสอบสวนเลยจับตายได้เลย แล้วก็เอามาสอบสวน
ไม่ไม่ไม่ไอ้จับ
ไอผบโจ๊กเอ้ยคุณโจ๊กอยู่สอนอป่ะ
นี่มาแล้ว
ให้คุณโจ๊กทำเอาหนัก
มา ตอนนี้จับกันได้แล้วใช่ไหม ผมไปดูตรงโน้นดีกว่า
ๆอันนี้ใครเอ่ย
<laughs> เพื่อนลืมคุณเพื่อนลืมคุณแล้วน่ะ <laughs> เพื่อนลืมคุณแล้วอ่ะ ขึ้นมาเนี่ยผมไป
เดี๋ยวผมพารถเลยนะพัด คุณพัด
อ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่เพื่อนคุณเหรอ
ไอ้ตำรวจใหม่อ่ะไอ้ที่ขับรถมาผมอ่ะลองไอ้นี่
แกที่
ลองค้นรถมันดูหน่อย
ไปเมื่อกี้ อ๋อ
กด
หายละเกิดละ
F
อ๋อ
นั่นแหละ
กดไอ้นี่กด L เลยอะไรที่ประตูรถ
แต่ผมไปทำเขาเองอะ
จะไปกับผมก็ได้ปะ
มีแต่ข้าวครับผม
โอเคโอเคนั้นไอ้นี่เลยเดี๋ยวเผารถไปเลย
โอเคเดี๋ยวอุ้มไปสอนอก่อน
โทษทีโทษที
ไอ้
มา
ซูเปอร์นี่จะเอาไง รถสีส้มอ่ะ มันชนแบงค์ตายเปล่า
ใช่ชนตายเลยชนตายสองเลยใช่ไหม
โอเคโอเคโอเค
ชนตำรวจตายสองเลยเหรอ
อีกคันนึงไม่รู้ว่าได้ชนคุณพัดตายหรือเปล่าผมไม่เห็นอ่ะ อีกคันนึงตามสีส้มชนใช่ไหม
โอ้
ก็เดี๋ยวคุยกันสอนอ
มันกดพาวรถยังไงครับต้องอยู่ข้าง
กดชิป E ก่อนแล้วก็ข้ามประตู
อยู่ข้างประตูรถ โจเข้าเกมยังอ่ะ
เนี่ยอยู่สนแล้วนะ
ไม่ตามเกมเลยอะ
ๆโอเคครับ
พวกนี้ฮะ
พาวเรียบร้อย
รอร
อ่าจัด จัดคนนี้หน่อย
ได้ เอาคนที่ตายมาด้วยจะได้เป็นพยาน จงใจชนเลยใช่ไหม
ใช่ตรงใจชน
R32 R32 สีขาวใครอะ
เฟี้ยวปะเฟี้ยวปะ ไปแต่งเอาใหม่
อะไรเนี่ย
รถใครอะ
หมดเป็นแสน
รถคุณ คันเนี้ย
ถ้าไม่ได้แต่งเต็มเหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่งเพิ่มแต่งเพิ่ม
นั่นจรวด
เอาเรื่องอยู่
เอาบอยยังไงมีคนพีจีฆ่าตำรวจตายสองนาย
เราจะแสงวิ่ง
อยู่ไหน
ไปแล้ว
ใต้โรงพักครับในคุก
ในคุกในคุกใหญ่เหรอ
ใต้โรงพักใต้โรงพักครับ
ใต้ลงมันฆ่าโดยอะไรอ่ะ
ชนรถชน
ที่ฟังคร่าวๆคือหลบหนีแล้วก็
อืม
ตอนจับมันก็มาชนใช่ไหม
ไม่คืออีกคันหนึ่งอะหลบหนีแต่ว่าไอ้สีส้มเนี่ยมาช่วยชน
อ๋อแล้วตำรวจกำลังลงไปจับมันใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับผมครับผม
โหล โหล
เหรอครับ
ได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล โหล
มีเงินแดงอยู่671นะผมยึดมาแล้ว
ทำคดีเลย
เขาไม่ตอบอ่ะฮัลโหล